สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ที่ปรึกษาสสเต้เล่านิทานตอนสามนักแสดงสาวกับเหตุการณ์สุดทรมานในโรงแรม บุญถาวรปัญญาสิทธิปรึกษาสสเต้เล่านิทานฆาตกรรมอำพรางตอนที่สามเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนักแสดงสาวถูกเพื่อนทิ้งไว้กับชายสูงวัยโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่านิทานเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดผมมีนิทานเรื่องฆาตกรรมอำพรางจะเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจและเรื่องหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงของคนบางคนอยู่ณประเทศแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐนิทานตอนที่สามผู้เล่านิทานขอเล่าย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้ที่จะถึงโศกนาฏกรรมที่เศร้าของหญิงสาวนักแสดงที่มีเพื่อนสาวคนสนิทเป็นคนตอแหลและหลอกลวงแสนโหดร้ายเรื่องตามนิทานมีอยู่ว่าคืนเกิดเหตุก่อนที่เพื่อนสาวคนสนิทจะพานักแสดงสาวขึ้นจากเรือของแม่น้ำแห่งหนึ่งเพื่อไปหาเสี่ยคนหนึ่งที่ตนรับงาน entertain ไว้ณโรงแรมแห่งนั้นด้วยความบังเอิญหรือเพราะความฉลาดของนักแสดงสาวก็ไม่อาจทราบได้นักแสดงสาวได้ใช้โทรศัพท์ของตนถ่ายภาพสุดท้ายก่อนขึ้นจากเรือโดยถ่ายภาพบริเวณเครื่องจักรท้ายเรือไว้เป็นหลักฐานและเป็นภาพสุดท้ายที่แสดงว่าตนเองไม่ได้อยู่ในเรือแล้วทำนองถ่ายไว้เป็นหลักฐานเสมือนว่ามีรางสังหรณ์สิ่งอันตรายจะเกิดขึ้นกับตนอย่างนั้นภายหลังจากที่เพื่อนสาวคนสนิทพานักแสดงสาวไปพบผู้ชายสูงวัยกับเสี่ยคนหนึ่งณที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วตนเองก็ได้หลบหนีออกมาพร้อมเอาโทรศัพท์ของนักแสดงสาวมาด้วยก็ปล่อยให้นักแสดงสาวอยู่กับกลุ่มชายสูงวัยเป็นระยะเวลาเนิ่นนานก็ไม่เห็นเพื่อนสาวคนสนิทมานั่งร่วมรับประทานอาหารด้วยในช่วงเวลาดังกล่าวกลุ่มชายสูงวัยคนหนึ่งได้เรียกให้ลูกน้องคนสนิทนำยาชนิดหนึ่งผสมลงไปในเครื่องดื่มเพื่อให้นักแสดงสาวดื่มจนมีอาการมึนเมาและไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เสมือนเกิดจากอาการมึนเมาวายประคองตัวเองไม่ได้ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวที่นักแสดงสาวมึนเมาอยู่ที่โรงแรมนั้นเผอิญว่ามีแฟนคลับของนักแสดงสาวเห็นอาการมึนเมาและเห็นอาการของนักแสดงสาวเดินออกมาจากห้องน้ำเหมือนคนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องและกำลังจะกลับเข้าไปในห้องอาหารส่วนตัวห้องหนึ่งนั้นแฟนคลับคนดังกล่าวจะเข้าไปสอบถามและช่วยเหลือนักแสดงสาวแต่ได้มีชายคนหนึ่งลักษณะเหมือนบอดี้การ์ดเข้ามาขัดขวางไว้และไล่แฟนคลับนักแสดงสาวไม่ให้เข้ามายุ่งวุ่นวายและหลังจากนั้นก็ประคองนักแสดงสาวไปที่บริเวณโต๊ะอาหารในห้องอาหารส่วนตัว จนเวลาล่วงเลยไปเป็นระยะเวลานานเพียงใดนักแสดงสาวสวยก็ไม่อาจทราบได้เมื่อนักแสดงสาวเมามายจนไม่สามารถครองสติตนเองได้กลุ่มชายสูงวัยกับพวกได้นำตัวนักแสดงสาวแสนสวยและสุดแสนน่าสงสารเข้าไปในห้องพักแห่งหนึ่งอยู่ในบริเวณไม่ไกลจากห้องอาหารและได้ร่วมกันลงมือล่วงละเมิดทางเพศหญิงสาวนักแสดงโดยมีลักษณะเป็นการโทรมหญิงลงมือกับนักแสดงสาวซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนหญิงสาวหมดเรี่ยวแรงและจนสลบไปในที่สุดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสุดแสนทรมานและเลวร้ายที่สุดของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกเพื่อนหลอกลวงผู้เล่าไม่อาจจะคิดหรืออาจจะเล่าถึงเหตุการณ์ดังกล่าวได้มันสุดแสนเศร้าฝ่ายเพื่อนสาวคนสนิทของนักแสดงสาวเมื่อปล่อยให้เพื่อนนักแสดงสาวแสนสวยอยู่เพียงลำพังคนเดียวกับชายสูงวัยและเสี่ยคนหนึ่งที่โรงแรมโดยไม่เคยคิดห่วงในความปลอดภัยของเพื่อนตนเองเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในอาการมึนเมาคิดได้เพียงแต่ตนเองสามารถปิดงาน entertain เสร็จสิ้นแล้วหลังจากนั้นก็กลับไปหาเพื่อนๆที่รออยู่ที่บริเวณแม่น้ำแห่งหนึ่งโดยที่มีเพื่อนๆรออยู่บนเรือและต่อมาได้ร่วมกันล่องเรือไปตามแม่น้ำสนุกสนานและพากันดื่มไวน์อย่างสนุกสนานถ่ายรูปและวิดีโอมากมายเพื่อฉลองความสำเร็จของงานตนเองในขณะเวลาเดียวกันนักแสดงสาวเพื่อนของตนกำลังถูกชายฉกรรจ์ชาติชั่วเลวทรามกำลังกระทำไม่ดีมิร้ายกับเพื่อนของตนเองอย่างโหดร้ายวันนี้พอดีผมคนเล่านิทานมีภารกิจทางการเมืองจึงมิอาจเล่านิทานให้จบได้ในวันนี้รอติดตามนิทานตอนต่อไปพี่น้องประชาชนครับนิทานเรื่องนี้ถ้าสมมติฐานเป็นความจริงในชีวิตจริงของหญิงสาวคนหนึ่งที่นั่งอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีมือถือและไม่รู้ชะตากรรมตัวเองว่าจะเกิดอะไรขึ้นนับต่อจากนั้นไปมันช่างเป็นเรื่องที่แสนโหดร้ายเหลือเกินสมมติฐานถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงและชีวิตจริงที่เกิดขึ้นจริงกับหญิงสาวนักแสดงแสนสวยสมมติฐานถ้าจะเขียนบทในนิทานให้มีนักสืบเอกชนเหมือนเจ้าชายกบช่วยตรวจสอบหลักฐานการใช้โทรศัพท์มือถือ จี พี เอส ภาพสุดท้ายของนักแสดงสาวมันจะสามารถบอกเวลาได้ชัดเจนว่าอยู่ณบริเวณใดและตำแหน่งจุดพิกัดที่ตั้งและความเคลื่อนไหวของการสื่อสารของนักแสดงสาวสวยผ่านโทรศัพท์และอาจจะมีการขาดหายไปจากพิกัด จี พี เอส ไปบางช่วงเวลาเพราะว่าเพื่อนสนิทยายตัวแสบปิดเครื่องโทรศัพท์มือถือแต่ส่วนตัวละครคนอื่นของแต่ละบุคคลยังสามารถตรวจสอบและพิสูจน์ความจริงได้หรือค้นหาแฟนคลับนักแสดงหญิงสาวแสนสวยว่าเป็นใครในวันเกิดเหตุและเห็นอะไรบ้างความจริงนักแสดงสาวแสนสวยผู้น่ารักถูกเพื่อนรักและเพื่อนสนิทหักหลังจนนำไปสู่การตายบนความโลภของเพื่อนและมีเพื่อนๆที่เลวร้ายโดยที่ตนเองไม่เคยหวาดระแวงสงสัยในการกระทำของเพื่อนหญิงสนิทคนดังกล่าวเป็นคนโกหกและตอแหลกับสังคมเพื่อให้ตนเองพ้นผิดนิทานเรื่องเล่าขานเรื่องนี้ยังไม่จบผมจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไป นิทานไม่ใช่เรื่องจริงหรืออาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้เพราะว่าเป็นการแต่งนิทานจากชีวิตจริงของใครคนใดคนหนึ่งหรือไม่มีมูลความจริงใดๆแต่แต่งขึ้นเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจบุคคลในสังคมให้รู้จักระมัดระวังภัยใกล้ตัวของสังคมปัจจุบันบลนิทานเรื่องเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดยังไม่จบยังมีอีกหลายตอนผมจะเล่าให้ฟังจนจบและยังมีเหตุการณ์และความมันส์และความจริงและความเท็จและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นการตีแผ่กระบวนการยุติธรรมของประเทศแห่งหนึ่งที่อยู่ไกลทะเลโพ้นแต่ยืนยันว่านิทานเรื่องนี้ไม่ได้มีส่วนหนึ่งส่วนใดเกิดขึ้นที่ประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับคนเล่านิทานฉายาทนายบุญขายข่าวคลายปัญหาสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ